إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ในซูเราะห์ฟาติฮะห์เราได้ นำเอาการอธิบายของบรรดานักวิชาการ นะครับเพื่อที่จะให้เราได้เข้าใจใน ความหมาย ต่างๆนะครับที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกไว้ใน ซูเราะห์นี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นซูเราะห์ที่สำคัญที่เรา มีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาจะต้องเรียนรู้ ความหมาย แล้วก็จุดมุ่งหมายแล้วก็สาระอะไรต่างๆที่ เกี่ยวข้องกับอายะห์นี้นะครับเรามาถึงอายะห์ที่หกนะครับซึ่งอายะห์นี้ก็ถือว่าเป็นอายะห์ที่เป็นอายะห์ที่เราเรียกว่าดุอาก็คือคำว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม นะครับ อิบนุลกอยยิม รอฮิมะฮุลลอฮ์ นักวิชาการ ที่สำคัญ คนหนึ่งนะครับของโลกมุสลิม ได้อธิบายบอกว่า คำว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมท่านอธิบายในแง่มุมที่น่าสนใจเลยทีเดียวท่านบอกว่า คำนี้เนี่ยหรืออายะห์นี้เนี่ยโองการนี้ยะตะดัมมะนุบายานตรฟัยอินฮิรอฟอานิสซิรอติลมุสตะกีมเป็นการบอกถึง บอกถึงอะไรนะบอกถึงว่ามันมี มันมีสองด้านนะครับที่เป็นด้านที่หันเหออกจากซิรอตัลมุสตะกีม นะครับ ก็คือเราแปลซิรอตัลมุสตะกีมเราแปลว่าทางตรงนั่นหมายความว่า มันจะต้องมีทางที่เป็นทางไม่ตรงซึ่ง มันมีทั้งทางที่ไปไปทางขวาและก็ทางที่เป็นไปทางซ้าย นะครับวะอันนัลอินฮิราฟอิลาอะฮดิตตรฟัยนิอินฮิราฟุนอิลัดดะลาลอัลลซีฮุวะฟะซาดุลอิลมวัลอิอติกอด ท่านบอกว่าการเอ็นเอียงการเบี่ยงเบน นะครับไปสู่ด้านหนึ่งด้านใดก็คือไปด้านขวาไปด้านซ้ายก็คือด้านของความสุดโต่งอีกด้านหนึ่งก็คือความหย่อนยานมันไม่ตรง นะครับก็คือมันไปทางขวามันไปทางซ้ายไอ้ไอ้ทางที่ไปทางขวาไปทางซ้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นอินฮิรอฟุนอิลัดดอลานเป็นทาง ที่ไปสู่การหลง นะครับการหลงผิดนะครับอัลลซีฮุวะฟะซาดุลอิลมิวัลอิอติกอดซึ่งหมายถึง ความหมายถึงความรู้ที่ที่ไรนะที่ฟะซาดที่เสียหายอิอติกอดที่เสียหายความเชื่อความเชื่อ เอ่อหรือความศรัทธาที่ที่เสียหายนะครับ ที่ไม่ถูกต้องวัลอินฮิราฟุอิลัตตอรฟิลอาครอินอิรออินฮิราฟุนอิลัลกอฎบอัลลซีซะบะบุฮุฟะซาดุลกอศดวัลอามันส่วนการ เบี่ยงเบนไปยังอีกทางหนึ่ง มันก็ถือว่าเป็นการเบี่ยงเบนไปสู่ความกริ้วโกรธ นะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งสาเหตุของมันก็มาจากการที่ มีฟาซาดุลกอสดิวัลอามันก็คือมีการกระทำมีพฤติกรรมที่เสียมีเจตนาที่เสียการที่มีพฤติกรรมที่เสีย มีเจตนาที่เสียเนี่ยก็นำไปสู่การเบี่ยงเบนออกไปอีกด้านหนึ่งของซิรอตัลมุสตะกีมเพราะฉะนั้นซิรอตัลมุสตะกีมจึงเป็นทางตรงที่ไม่ใช่ทาง ที่เลี้ยวหรือทางที่เบี่ยงเบนทั้งสองด้านนะครับด้านที่หนึ่งก็คือเป็นด้านของความดอลาละ เป็นความหลงผิดและอีกด้านหนึ่งก็เป็นด้านของความโกรธกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อธิบายในคำว่าซิรอตัลมุสตะกีมด้วยคำว่ากอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีนนะครับเพราะฉะนั้นท่านอิหม่ามอิบนุลกอยยิมก็ต้องการที่จะอธิบายใน นัยยะสำคัญหรือสาระสำคัญของซิรอตัลมุสตะกีมนะครับเชคเชคอิบนุลอุซัยมีนนะครับได้อธิบายคำว่าอิฮดินะซิรอตัลมุสตะกีมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าอัสซิรอตเนี่ย นะครับมันมีกิรออะห์อยู่สองกิรออะห์ก็คือมีสำเนียงการอ่านนะครับอ่านด้วยซีนก็ได้อัสซิรอตแล้วก็อ่านด้วยซอดก็ได้ นะครับอัสซิรอตนะครับซึ่งเราส่วนใหญ่เราก็อ่านอัสซิรอตด้วยซอด วัลมุรอดุบิสซิรอตอัตตอรีก ความมุ่งหมายหรือ ความหมายของคำว่าซิรอตก็คืออัตตอรีกซึ่งแปลว่าทางหรือหนทางนะครับวัลมุรอดุบิลฮิดายะฮิดายะตุลอิรชาดวะฮิดายะตุตเตาฟีก และความมุ่งหมายของคำว่าฮิดายะห์ที่มาจากคำว่าอิฮดินาอิฮดินาที่เราแปลว่าขอพระองค์ทรงฮิดายะห์เนี่ยหรือทางนำเนี่ยมันหมายถึงทางนำที่เป็นฮิดายะตุลอิรชาดวะฮิดายะตุตเตาฟีกเป็นทั้งฮิดายะห์ ที่เป็นฮิดายะห์อิรชาดฮิดายะห์อิรชาดก็คือฮิดายะห์ของการแนะนำแนะแนวตักเตือน นะครับให้ความรู้แล้วก็ฮิดายะตุตเตาฟิกเป็นฮิดายะห์อีกประเภทหนึ่งก็คือสูงไปกว่านั้นก็คือฮิดายะห์ของการ บรรลุ หรือให้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นฮิดายะห์ที่เราขอจากอัลลอฮ์ในอายะห์นี้จึงเป็นทั้งฮิดายะห์ที่เป็นฮิดายะห์ที่เป็นฮิดายะห์ของการแนะนำตักเตือนนะครับก็คือขออัลลอฮ์ได้ทรง ให้เราเนี่ยได้รับฮิดายะห์ในเชิงการแนะนำในเชิงการตักเตือนในเชิงการให้ ความกระจ่างให้ความรู้และฮิดายะห์ที่เป็นฮิดายะห์เตาฟิกฮิดายะห์ในเชิงของความสำเร็จนะครับหรือการบรรลุ นะครับ ที่จะเกิดขึ้น นะครับจากจากฮิดายะห์ฟะอันตะบิกอลิกะอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมตัสอัลุลลอฮะตะอาลาอิลมันนาฟิอันดังนั้นเมื่อท่านกล่าวว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมเนี่ยเท่ากับท่านนั้นได้ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออะไรอิลมันนาฟิอัน ขอความรู้ที่ยังประโยชน์ นะครับวะอามัลันซอลิฮันและขอ ให้ได้รับ อามันที่ซอแล้วก็คือขอให้ได้อามันของเขาเนี่ย การปฏิบัติของเขาเนี่ยเป็นการปฏิบัติที่ซอลิฮันก็คือที่ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับเป็นทั้งความรู้ ที่ยังประโยชน์แล้วก็เป็นทั้ง การกระทำที่เป็นการกระทำที่ดีวันมุสตะกีมไอละซีละวิยายะฟีฮิ ส่วนอันมุสตะกีมเนี่ยอิบนุอุซัยมีนบอกว่าหมายถึงหนทางที่ ที่อะไรนะที่ไม่มีการ ลดที่ไม่มีการเลี้ยวไม่มีการ คดเคี้ยวเป็นหนทางตรงนะครับที่เราแปลว่า อัสซิรอตันมุสตะกีมก็คือหนทางตรงนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการอธิบายนะครับของนักวิชาการที่พยายามที่จะนำเอาคำอธิบาย ที่ ให้เรานั้นได้เข้าใจในข้อความนี้ยิ่งขึ้นนะครับเชค บินบาซรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้อธิบายคำว่าอิฮดินัสซิรอตันมุสตะกีมบอกว่าอัลมุสตะกีมอัลลซีไลซะฟีฮิอิวจมุสตะกีมเนี่ย ที่เราแปลว่าทางตรงเนี่ยก็คือทางที่มันไม่ ไม่เลี้ยวไม่คด ไม่งอนะครับ กอลลอฮุตะอาลาลินบีฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์กล่าวแก่ท่านนบีบอกว่าอินนะกะละละตะฮดีอิลาซิรอติมุสตะกีม ว่ามุฮัมมัดเจ้านั้นเป็นผู้ที่ชี้นำไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงนะครับเพราะฉะนั้นมุฮัมมัดหรือบรรดาศาสดาทั้งหลายหรือศาสนทูตทั้งหลายนี่ก็มี มีอะไรนะมีสิทธิ ในระดับหนึ่งของการฮิดายะห์ก็คือการแนะนำการตักเตือนการสั่งสอนให้ผู้คนนั้นไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือฮิดายะห์เตาฟิกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ใช่เป็นอำนาจของ ศาสนทูตไม่ใช่เป็นอำนาจของท่านนบีนะครับฟะรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบะอะซะฮุลลอฮุลิยะฮดียะอิลาซิรอติลมุสตะกีม นะครับท่านบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอัลลอฮ์ได้แต่งตั้งท่านมาเพื่อทำหน้าที่ในการชี้นำผู้คนไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงวะฮะกะซาอัรรอซูลุญะมีอันเช่นเดียวกันบรรดาศาสนทูตทั้งหลายก็ทำหน้าที่เช่นเดียวกันกุลลุฮุม บุอิซู ลิยะฮดูอิลาซิรอติลมุสตะกีมทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดเนี่ยทั้งบรรดารอซูลบรรดาศาสนทูตทั้งหมดรวมทั้งมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเนี่ย พวกเขาถูก แต่งตั้งมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำนะครับให้คำ ตักเตือน ชี้นำไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงยะนียะดูนนัสอิลาซิรอตันมุสตะกีมวะฮุวะเตาฮีดุลลอฮ์วะตออะตุอาวามิริฮีวะตัรกุนาวาฮีก็คือ คำว่าหนทางที่เที่ยงตรงที่บรรดานบี บรรดารอซูล และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ ฮิดายะห์ได้ชี้นำก็คือการที่เขาได้เรียกร้องได้เชิญชวนมนุษยชาติทั้งหลายไปสู่เตาฮีดไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ไปสู่การตออัต ไปสู่การเคารพภักดีคำสั่งของอัลลอฮ์ แล้วก็วะตัรกินาวาฮีนะครับปฏิเสธละทิ้งนะข้อห้ามทั้งหลายวะลูกุฟอินดะฮุดูดิฮีแล้วก็ให้หยุดอยู่ณที่ขอบเขตของมันไม่ละเมิดขอบเขตฮาซาซิรอตุลลอฮ์มุสตะกิม นี่ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่อธิบายมามันก็คือซิรอตอันมุสตะกีมนี่ก็เป็นการอธิบายนะครับ ของ อาลิมคนหนึ่ง ในบรรดาอุลามะนะครับมีนักวิชาการท่านหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับที่ถือว่าเป็นนักวิชาการชาวอียิปต์นะครับมุตะวัลลีชะรอวี เป็น นัก ปราชญ์นะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการตัฟซีร อัลกุรอานนะครับใน ลีลานะครับที่ ที่อะไรนะที่ที่ละเมียดละไมนะครับที่ลึกซึ้งเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านมุตะวัลลีอัชชะรอวีเนี่ยท่านพูดถึง เรื่องของอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีมนะครับมุตะวัลลีพยายามที่จะอธิบาย ในซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับโดยพยายามที่จะบอกถึง เรื่องราวนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ในซูเราะห์นี้นะครับตั้งแต่ การศรัทธาต่ออัลลอฮ์การศรัทธาต่อเอกภาพต่ออัลลอฮ์การศรัทธาต่อความเมตตาของอัลลอฮ์ก็คืออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับศรัทธาต่อการตัดสินของอัลลอฮ์ก็คือมาลิกิยามิดดีนนะแล้วครับแล้วก็มาเป็นอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีนนะครับเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ขอความช่วยเหลือมอบหมายต่ออัลลอฮ์นะครับ มนุษย์ นะครับที่ได้ดำเนิน วิถีชีวิตของเขาตามซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ย แสดงว่าเขาได้กลายเป็นผู้ที่ เป็นอิบาดุลลอฮ์เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมเนี่ยอัลลอฮ์จึงต้องการที่จะบอกว่า คนคนนี้ นะครับเขาจะไม่แสวงหาสิ่งอื่น เขาจะไม่แสวงหาดุนยาเขาจะไม่แสวงหาสิ่งที่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นสาระสำคัญแต่ว่าเขาจะแสวงหาสิ่งที่เป็นอาคิเราะห์นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นที่มาที่ว่า ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวหลังจากอียากะนะอบุดวะอียากะนัสตะอีนกล่าวว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมเพื่อเป็นการที่จะบอกว่า มนุษย์นั้นจะต้องขอ ส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นสาระสำคัญของชีวิตก็คือฮิดายะห์ก็คือทางนำเขาจะไม่ขอเรื่องของดุนยาเขาจะไม่ขอเหมือนอย่างกับที่ มนุษย์ผู้คนในสังคมของเราขอขอให้รวยนะครับขอให้รวยขอให้รวยขอให้ ประสบ การประสบกับความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจนะครับ ขอให้สอบได้ ขอให้ ได้เลื่อนยศ ได้ได้เลื่อนตำแหน่งอะไรต่างๆนี่เป็นเรื่องของดุนยานะครับ ในซูเราะห์ฟาติฮะห์ไม่ได้สอนให้เราดุอาอย่างนั้นนะครับแต่ในซูเราะห์ฟาติฮะห์สอนให้เราดุอาในสิ่งที่มันมี อะไรนะมันมีความสำคัญมากที่สุดของมนุษย์นั่นก็คือการดุอาขอฮิดายะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและท่านก็บอกว่าฮิดายะห์ของอัลลอฮ์นั้นก็มีสองประเภทมีฮิดายะห์ที่เป็นฮิดายะห์ดีลาละห์สำหรับมนุษย์ทุกคนนะครับที่อัลลอฮ์จะ ให้ ให้อะไรนะให้สติปัญญาแล้วก็ให้การชี้นำมนุษย์ทุกคนนั้นให้ได้รู้จักในการที่จะ ดำเนินชีวิตของเขานี่ก็ก็เป็นฮิดายะห์ที่เป็นที่เป็นดีลาละฮิดายะห์อีกประเภทหนึ่งมุตวัลลีชะรอวีบอกว่าเป็นฮิดายะห์มาอูนะนะครับฮิดายะห์มาอูนะก็คือฮิดายะห์ที่จะช่วย ช่วย ให้เขาเมื่อได้รับฮิดายะห์เนี่ยช่วยให้เขาได้รับความสำเร็จ นะครับอันนี้จะเป็นฮิดายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะฮิดายะห์ให้กับผู้ที่ผู้ที่เป็นมุมินผู้ที่ศรัทธา นะครับนี่ก็เป็นการแบ่งของ มุตวัลลีชะรอวีในการให้รายละเอียดในการอธิบายคำว่าซิรอตันมุสตะกีมนะครับแล้วก็ซิรอตันมุสตะกีมเนี่ย ท่าน ให้ความหมายว่าก็คือหนทางที่ไม่เลี้ยวไม่อ้อม นะครับทางที่สั้นไม่คดเคี้ยวถึงถึงที่หมายโดย โดยโดยไม่หลงทางนะครับทางที่เป็นสื่อเพื่อเดินไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ทางสายกลางระหว่างความสุดโต่งกับความหย่อนยาน อันนี้เป็นความหมายที่น่าสนใจมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ เรา เข้าใจในคำว่าซิรอตันมุสตะกีมที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้เพื่อให้เราขอต่อพระองค์เนี่ยมันมี ส่วนที่ ท่านท่าน เชคมุตะวัลลีชะรอวีได้กล่าวไว้ในที่นี้นะครับที่ ท่านบอกว่าซิรอตันมุสตะกีมเนี่ยก็คือทางที่ มันเป็นทางที่สั้น นะครับมันเป็นทางที่สั้นอันนี้เป็นเป็นข้อความที่ ที่ท่านอิหม่ามมุตะวัลลีได้บอกกับเราว่า โดยทั่วไปเนี่ย นะครับ ท่านบอกว่า ซิรอตันมุสตะกีมเนี่ยฮุวะอักซรุตุรุกลิตะฮกีกิลกอยะก็คือทางที่สั้นที่สุดเพื่อบรรลุ บรรลุสู่จุดประสงค์สู่เป้าหมายลิอันนะฮุตตอรีกุลมุสตะกีมเพราะว่ามันเป็นทางตรงฟะอินดะมายัรกบุลอินซานุฟิลวุซูลอิลามะกานิมะฟะอินนะฮูยัสลุกุตตอรีกุลมุสตะกีม ท่านบอกว่ามนุษย์โดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะอยากชอบในการไปถึงเป้าหมาย นะในการไปถึงสถานที่หนึ่งสถานที่ใดที่เป็นเป้าหมายเนี่ยฟะอินนะฮูยัสลุกุตตอรีกุลมุสตะกีมเขาจะใช้ทางตรง ลาอัลลซีละวิจายะฟี ทางที่มันไม่ไม่อ้อม ไม่เลี้ยวไม่คดนะครับ วะกะซาลิกัลฮิดายะตุอิลัสซิรอตวัลวุซูลอิลัลญันนะห์ก็เช่นเดียวกันชั้นใดก็ฉันนั้น นะครับการขอทางนำไปสู่ซิรอตันมุสตะกีม ก็หมายถึง ซิรอตันมุสตะกีมอันนี้เนี่ย เป็นการ บอกถึงหนทางที่มันจะไปสู่อันญันนะห์ไปสู่สวรรค์ นะครับซึ่งหนทางที่จะไปสู่สวรรค์ก็คือยะกูนุอันตอริกอิตติบะมันฮะจิลลาฮิลลซีวะฎอฮุฟิลอัรฎ์ก็คือหนทางที่ เป็นหนทางของการปฏิบัติตาม แนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ นะครับได้ทรงตราไว้ใน ใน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 โลกนะครับวะอัรซละบิฮิอันนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและที่พระองค์นั้นได้ ได้ส่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับวะลิซาลิกะยะดะอุลมุมินอัลฮักกะร็อบบะฮูอัยยุอีนะฮูวะยะฮดียะฮูอิลาอักศริตุรุกด้วยเหตุนี้เองนะครับมุมินจึงขอผู้ศรัทธาจึงจะต้องขอขออะไรขอฮัก นะครับขอสัจธรรม นะครับต่อพระเจ้าของเขาแล้วก็ขอให้ อัลลอฮ์นั้นให้พระเจ้าเขาได้ช่วยเหลือเขายูอีนะฮูวะยะฮดียะฮูขอให้ชี้นำเขาอิลาอักอิลาอักศริตุรุกอัลลตีตันตะฮีบิลวุซูลีอิลันญันนะห์ก็คือหนทางที่สั้นที่สุดที่จะทำให้เขานั้นไปถึงยังสวรรค์ดูนะไอยะวิจายิน โดยไม่ต้องไป ไปวกไปวนนะครับ ไปหลงทางไปคดเคี้ยวไปอะไรต่างๆนะครับนี่ก็คือ ท่านมุตวัลลีอัชชะรอวีต้องการที่จะอธิบายคำว่ามุสตะกีมว่าการที่อัลลอฮ์ใช้คำว่ามุสตะกีมเนี่ยมันมีนัยยะที่สำคัญมากกับการที่เราจะต้องขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้เรานั้น ไป ไปเลยนะ ไปอยู่ในหนทางที่ไม่ใช่หนทางตรงแต่เป็นหนทางที่ มันมันเบนออกมันเลี้ยวไปทางซ้ายมันเลี้ยวไปทางซ้ายหรือมันเลี้ยวไปทางขวาอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นหนทาง ที่ไม่ใช่เป็นหนทางของอิสลามเป็นหนทางของชัยฏอนนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่เราคงจะต้องมา ทำความอธิบาย นะครับและทำความเข้าใจใน ในสาระสำคัญนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ บอกในซูเราะห์ฟาติฮะห์ว่าซิรอตัลมุสตะกีมเนี่ยมันก็คือซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมกอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลีนซึ่งเป็นอายะห์ สุดท้าย ของซูเราะห์ฟาติฮะห์เพื่อต้องการที่จะบอกว่าซิรอตัลมุสตะกีมหรือหนทางที่เที่ยงตรง ที่เราจะต้องขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย มันเป็นหนทางแบบไหน นะครับมันเป็นหนทางแบบไหนเพื่อเราจะได้ระมัดระวังและเราก็จะได้ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้มั่นคงนะครับอยู่ในหนทางที่เป็นซิรอตัลมุสตะกีมก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ประทานนะครับ ฮิดายะห์นะครับ ทางนำ ให้เราทุกคนได้อยู่ในซิรอตัลมุสตะกีม หนทางที่เที่ยงตรงซึ่งเป็นหนทางที่กอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลีนไม่ใช่หนทางของผู้ที่ได้รับความกริ้วโกรธ และไม่ใช่หนทางของผู้ที่หลงผิดซึ่งเราก็คงจะนำเอาอายะห์ สุดท้ายของซูเราะห์ฟาติฮะห์มา พูดคุยมานำเสนออธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์นะครับคงได้พบกันใหม่นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์